สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมรถยนต์มือสอง PATIPAT USED CAR นะครับ วันนี้ก็นี่เลยครับมีรถกระบะหัวเดียว แต่นะครับต้องแต่เลยนะครับนะ เพราะคันนี้พิเศษมากๆ ไม่เหมือนใครนะครับ ไม่เหมือนตรงไหนนะครับ
Okay.
เดี๋ยวจะบอกตรงนี้เลยว่ามันคือรถ 4 ขอหรือกระบะช่วงล้อสั้นนั่นเองครับพี่ๆนะ คันนี้เป็นรถปี 2017 2.4 J Plus 4 ขอช่วงล้อสั้นนั่นเองครับ ก็มีลงล้อแม็กแต่งให้เรียบร้อยยางใหม่ 4 เส้นจัดให้แล้วนะครับ สภาพบอกเลยว่าโคตรสวยโคตรหล่อแล้วก็หายากนะครับนะ เพราะว่ามันเป็นตัว4ขอนะถ้าหาแบบ 5 ขอไปเนี่ยก็มีที่ร้านผมก็มีเป็นร้อยคันนะครับนะ แต่ถ้า 4 ขอมีแค่คันเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวรถกันเลย เดี๋ยวค่อยไปเน้นช่วงกระบะท้ายกันว่า 4 ขอกับ 5 ขอมันดูยังไงแตกต่างกันตรงไหนทำไมถึงเรียก 4 ขอ 5 ขอนะครับพี่ๆนะพี่บางท่านก็อาจจะรู้แล้ว พี่บางท่านก็อาจจะยังไม่เคยเจอยังไม่เคยเห็นก็มีนะครับนะโอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันเลยดีกว่า เริ่มกันที่ล้อนะครับนะ เป็นล้อแต่งสไตล์ออฟโรดเนาะ retro retro นิดนึงสไตล์ออฟโรดเรโทรนิดนึงส่วนยางนะครับออฟโรดได้ on-road ได้นะครับ ก็เป็นยาง all terrain นั่นเองนะครับ เป็น Maxxis 700 นะครับ Bravo AT นะครับก็ยางใหม่ 4 เส้นนะครับล้อแม็กเบิกใหม่ 4 วงนะครับโคตรสวยนะล้อแม็กสวยนะ ผมว่ามันดูเรโทรดีแล้วก็มันเข้ากับตัวรถดีนะครับนะ ส่วนนี่ครับด้านในนะครับล้างสะอาดเอี่ยมเลยนะครับ ดูครับพี่ๆนะ นี่ครับโคตรสวยนะ คันนี้ต้องบอกว่าโคตรสวยจริงๆนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างแน่นอนครับ เพราะว่ามันตัว J Plus นะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ ส่วนด้านหน้าก็เป็นหน้าเขาเรียกว่าหน้า A3 เนาะ A3 เพราะเป็นกระจังหน้าโครเมียมและนี่ครับ ก็ถ้าถามว่าอยากแปลงหน้าไหมก็อยากแปลงเนาะแต่ถ้ารถตัวเนี้ยรุ่นแบบเนี้ย4ขอส่วนใหญ่เลยนะครับนะ 80% พี่ๆเขาเล่นแบบหน้าเดิมหน้าเดิมโรงงาน ก็จะเป็นหน้านี้แหละครับนะ ก็เขาเรียกว่าอนุรักษ์หรือเขาเรียกว่า original มันหล่ออยู่แล้วนะครับเพราะเป็น4ขอแล้วขับง่ายนะครับ ขับง่ายกว่ากระบะทั่วไปมันเหมือน feeling สไตล์รถเก๋งรถ SUV จริงๆอ่ะถ้าเอาจริงๆเลยนะ มันคือรถต้นแบบของรถ Fortuner หรือ SUV นี่แหละครับนะ ช่วงล้อมันจะเท่ากันนะครับ เป็นรถต้นแบบ ถ้าเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนต้องมีคนจองรุ่นนี้นะครับ ต้องจองประมาณสัก 10 คัน 20 คันมันถึงจะผลิตนะครับ ถึงจะเปลี่ยนเป็นลายผลิต4ขอให้ ถ้าเราไปโดโดคนเดียวไปจองคนเดียวแบบนี้ไม่มีผลิตนะครับ รอรถนานมากแต่ปัจจุบันในนี้ผมไม่ทราบนะครับนะ แต่ตัวนี้ยังไงก็อนุรักษ์ความหล่อความเป็นเขาเรียกดั้งเดิมของ4ขอไว้แน่นอนนะครับ โอเค รถสวยๆครับ ด้านหน้าไฟสวยกระจังหน้าสวยกันชนสวยฝากระโปรงสวยหมดทุกจุดนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม 100% นะครับ ส่วนด้านข้างฝั่งนี้ก็นี่ครับเหมือนเดิมครับล้อแม็กลายเดียวกัน ก็คลิปนี้เรียวๆอีกแล้วนะครับนะ แต่ผมจะไปเน้นที่ช่วงกระบะแล้วกัน ด้านในให้ดูก่อน สักนิดนึงดูเลขไมล์ก่อน ไมล์คันนี้นะครับ 67,000 โลนะครับ 67,000 โลเกียร์นะครับเป็น 5 speed แต่มี Eco Mode Power Mode ให้นะครับ ก็คือมัน J Plus เนาะก็ถ้าดูแบบนี้พี่ๆนะ ก็เหมือนรถแคปพวกช่วงคอนโซลตรงกลาง พวกที่พักแขนเก๊ะเก็บของพวกนี้คือรถแคปเบาะนั่ง 50-50 ก็คือรถแคปแท้ๆนี่แหละครับพี่ๆนะ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนนี่ครับเป็นเครื่องเล่นสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับนะ AUX USB ได้หมดนะครับนะ ก็สภาพสวยๆกุญแจรีโมทนะครับ กระจกทุกอย่างปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ ก็ภายในก็จะสวยสะอาดเดิมสุดๆ เดิมโรงงานที่สุดเลยนะครับนะ มาเรามาดู ตรงชื่อเรียกมันดีกว่า ช่วงล้อสั้นหรือว่าสี่ขอ ถ้าสี่ขอวัยรุ่นเขาเรียกนะ ภาษาบ้านๆก็นี่ครับนับเลย 1 2 3 4นี่ครับ4ขอ ถ้ารถกระบะหัวเดี่ยวทั่วไปจะมี5ขอ ช่วงกระบะมันจะสั้นกว่าจะยาวกว่าตัวนี้นะครับ ประมาณ1ขอแต่ถามว่าตัวเนี้ยถ้าเทียบกับตัวแคปจะสั้นกว่า ไอเนี้ยจะยาวกว่าแคปนิดนึงนะครับ ก็มันอยู่กลางๆระหว่างรถแคปกับรถหัวเดี่ยว นะครับ ก็ส่วนช่วงล้อแน่นอนครับ ช่วงล้อสั้นขับง่ายเลี้ยวง่ายนะครับ ออก feeling รถเก๋งเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วรู้สึกว่าคล่องตัวนะถ้าที่ผมขับนะ กับรถกระบะที่เป็น5ขอที่มันช่วงล้อยาวนะ ผมว่าไอ้นี้รู้สึกว่ามันคล่องตัวกว่า ยังไงพี่ๆลองมาทดลองขับได้นะพี่ๆสนใจนะครับนะ ผมให้ทดลองขับนะครับ ซื้อรถมือสองต้องทดลองขับนะ นี่ส่วนในตัวกระบะนะครับนะแม็กไลเนอร์ยังไม่มีนะครับก็ต้องสั่งเป็นพิเศษนิดนึงต้องสั่งเป็นพิเศษนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็น กระบะไม่เท่ากับชาวบ้านเขามันเป็นสี่ขอนะเขาต้องสั่งพิเศษนิดนึงแต่มีแน่นอนเดี๋ยวถ้าอยากได้เดี๋ยวผมเบิกให้นะครับ ตอนนี้ก็รีวิวแบบ real ๆไปก่อนนะครับ ส่วนด้านหลังมือเปิดทุกอย่างโลโก้ทุกอย่างสภาพสวย ไฟเบรกดวงที่ 3 LED นะครับนะ นี่โลโก้โตโยต้าไฟท้าย ไม่มีรอยแตกลายงาใดๆทั้งสิ้น สภาพสวยไฟถอยทุกอย่างครบ ท่อเดิมๆ ไม่ได้ผ่านการแต่งใดๆมาทั้งสิ้น เราแค่ไปเปลี่ยนล้อ แล้วใส่เขาเรียกว่าต่อบังโคลนเป็นของ ARB ออกสไตล์ออฟโรดนิดนึงแต่มันไม่ใช่ออฟโรดหรอกนะ ออกแนวเรโทรแล้วกันถ้าผมเรียกนะ แนวเรโทรนี่ประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆนะ ก็ฝากสี่ขอคันนี้ไว้ด้วยนะครับ กระบะสี่ขอ ช่วงล้อสั้นนะครับนะ ก็ไว้อีกหนึ่งคันนะครับพี่ๆสำหรับราคานะครับผมนะกระบะสี่ขอชุดคันนี้นะครับ รีโว่ 2.4 J พัดรถปี 2017 ราคาอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ เผื่อใครอยากซื้อไป เอายังไงอะสะสม ซื้อไปแต่งนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ถามว่าพวกเนี้ยมัน วัตถุประสงค์หลักมันเอาไปทำอะไรได้บ้าง ส่วนมากนะครับคันก่อนนะผมเทียบกับคันก่อน ลูกค้าเขาซื้อไปสะสมครับ เพราะว่ารถพวกนี้มันอนาคตมันราคา มันตกยากนะครับนะสี่ขอพวกเนี้ยเพราะว่ารถมันน้อยในตลาดรถผลิตมาน้อย แล้วมันเป็นรถที่น่าสะสมอีกรุ่นหนึ่งเอาไปแต่งสวยๆหล่อๆเป็นสี่ขอไม่เหมือนชาวบ้านเขาดีนะครับ หรือจะใส่ตู้ก็ได้นะ เอาจริงๆถ้าอยากเอาไปเป็นรถวิ่งงานทุกวันเลยก็ได้นะ ถ้าไม่พี่ไม่คิดมากนะครับ แต่สำหรับผมนะ ผมว่าซื้อไปสะสมดีกว่าคันนี้ หรือซื้อไปแต่งหล่อๆเท่ๆดีกว่านะครับ อย่างของอะไรนะ พี่โก้เลียวยันเงานะ เขาก็มีหนึ่งคันลองไปดู ช่องพี่โก้เขาดูนะครับนะ ผมก็ติดตามเขาอยู่พวกสี่ขอเนี่ย ผมก็รู้จักจากพี่เขาเหมือนกันนะ เพราะว่าเมื่อก่อนผมก็ไม่เคยเห็นเลย จนมาได้เจอกับที่ร้านเองเจอแค่2คัน คันนี้คันที่2นะ ดังนั้น มันก็ไม่ได้หาง่ายๆนะครับ หายากใครอยากได้สะสมต้องรีบมานะครับนะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ ไม่ซื้อไม่ว่านะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ